สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกับไออีกแล้วนะคะ ในเกม Mister Love นะคะ วันนี้มาด้วยเรื่องที่ว่าหลายๆคนสอบถามเข้ามา จนพี่ไอแบบ อ่ะ โอเค อัดคลิปอีกรอบก็ได้ เพราะว่าคลิปเก่าอาจจะรวดเร็วไป น้องๆอาจจะยังไม่ทันได้เข้าใจลึกซึ้งถึงการผ่านด่านนะคะ วิธีการผ่านด่านฉบับพี่ไอ ไม่ใช่ พี่ไอไม่ได้บอกว่าวิธีอื่นของคนอื่นมันผิดหรือมันถูก พี่ไอคิดว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ วันนี้พี่ไอก็จะมาบอกวิธีของพี่ไอแบบละเอียดละเอียดนะ เป็นแนวคิดของพี่ไอในการเล่นเกมแบบนี้ คือบอกก่อนก่อนอื่นว่าเกมแบบนี้ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือเราต้องมีความ active อะต้องเข้ามาทุกวันต้องเข้ามา active ประจำเลยอะเป็นประจำอะเหมือนกับว่าเป็นชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนตัวพี่ไอแล้วอะพี่ไอจะเข้ามาประมาณสามเวลานะคะ ก็คือช่วงเช้าพี่ไอเนี่ยตื่นเช้า ช่วงเช้าพี่ไอก็จะเข้ามาเล่นก่อนเนี่ยจนหัวใจหมดอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เล่นจนหัวใจหมดเลย แล้วพี่ไอก็จะเข้ามาอีกทีช่วงประมาณเที่ยงนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่ค่ะ เพราะช่วงเที่ยงเขาจะแจกหัวใจนะคะ <laughs> แจกกำลังนั่นเอง สามสิบ กำลังนะคะ พี่ไอก็จะเข้ามาช่วงเที่ยง แล้วก็ช่วงหัวค่ำประมาณหนึ่งทุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นสามรอบนี้พี่ไอก็คือเก็บกำลังเต็มที่นะคะ เต็มเหนียว ก็คือวันหนึ่งพี่ไอจะเล่นโหดมาก เล่นแบบ เล่นจนกำลังมันหมดอะ แล้วก็ระหว่างวันถ้าเกิดวันไหนพี่ไอแบบว่าว่างจัดนะคะ <laughs> ช่วงบ่ายๆพี่ก็จะเข้าไปเดินเล่นในเมืองนะคะ เพื่อเพื่ออะไร เพื่อว่าเดินเล่นในเมืองเนี่ยเขาได้พลังกายด้วยนะคะ ได้ทองได้หลายๆอย่างเลย เพราะฉะนั้นพี่ไอก็จะมาเล่นพวกนี้ เพราะว่ามันไม่ได้เสียอะไร ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราไม่ได้เอามือมือถือไปทำอะไรนะคะ พี่ไอก็จะเอามาเดินเล่นในเมือง จนได้เอ่อพลังกายเอาไปเล่นอีกรอบนะคะ ตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าก็คือเล่นได้หลายรอบเลยนะ เออ <coughs> ต่อมานะคะ วิธีเข้าเริ่มเข้าวิธีการผ่านด่านแบบจริงจังฉบับพี่ไอละ เอามาดูกันก่อน ส่วนใหญ่เด็กๆจะไม่ผ่านกันที่บทที่สองนะ เท่าที่พี่ไอทราบมานะคะ พี่ไอไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ไอถามไปแล้วว่าบทที่เท่าไหร่น้องก็แบบเงียบไป <laughs> พี่ไอก็ยังไม่รู้ แต่เขาบอกว่าตอนที่สิบแปดนะคะ ก็ตอนท้ายๆแล้วนะ ก็ถือว่าทำได้โอเคแล้ว แต่นะคะ วิธีการแรกที่พี่ไออยากให้น้องๆทำก็คือ สมมติถ้าน้องๆไม่ผ่านบทที่สองตอนที่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เราย้อนกลับไปตอนที่หนึ่ง บทที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เล่นวนไป เล่นวนกว่าจะได้ส-, สามมงกุฎนะคะ ก็พยายามแบบเล่นตามเทคนิคที่พี่ไอบอกก็คือดู keyword นะคะ แล้วก็เลือกอัพตัวละครที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ อย่าเพิ่งอัพแบบกระจายนะ อัพแบบกระจุกกระจุกก่อน โอเค ก็อันนี้เป็นขั้นแรกสำหรับการ เริ่มหัดฟาร์มนะคะ <laughs> คือเกมแบบนี้มันต้องฟาร์มอะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ไอให้ดูว่าพี่ไอฟาร์มยังไงนะคะ อันนี้ให้ดูเลยว่าตอนนี้พี่ไออยู่บทที่แปด บทที่แปดเนี่ยพี่ไอเองก็ไม่ได้ได้ไม่ได้สามดาวเห็นไหมพี่ไอได้แค่สองดาวเอง น้อยสุดก็ดาวหนึ่งนะคะ มีสามดาวมาบ้างปะ เอ้ยสามมงกุฎสามดาวอีกแล้วโทษทีค่ะสามมงกุฎมาบ้างประปรายนะคะ เวลาพี่ไอได้อย่างนี้เนี่ย ก็คืออย่างน้อยสองดาวอ่ะมันเล่นซ้ำได้ค่ะทุกคน มันเล่นซ้ำถ่ายใหม่สองครั้งถ่ายใหม่ห้าครั้งได้ พี่ไอก็โอเคแหละนะคะ มันไว้ฟาร์มได้ แต่ส่วนใหญ่พอพี่ไอผ่านบทที่แปดแบบเนี้ยพี่ไอก็จะวนกลับไปเล่นบทที่เจ็ดด้วยนะคะ เพื่อให้ได้เนี่ยเห็นไหมสองดาว แล้วพี่ไอก็จะพยายามเล่นอย่างเงี้ยทุกวันนะคะ วนไปเรื่อยๆ และวิธีที่มากกว่านั้นนะคะ อันนี้เป็นส่วนตัวของพี่ไอเลยนะ ก็คือพี่ไออาจจะไม่ได้มาเล่นบทพวกนี้ทั้งหมด แต่พี่ไอเลือกเป็นบางบท อ่าเดี๋ยวเข้ามาที่มิตรภาพของฉันก่อนนะคะ อันนี้คือเริ่มลึกเริ่มลึกซึ้งแล้วนะคะ <laughs> เริ่มลึกซึ้งแล้วทุกคนดูดีๆนะคะ ว่าวิธีการแบบพี่ไอเป็นยังไงนะคะ คือพี่ไอเนี่ยนอกจากจะอัพตัวละครให้เลเวลตันแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เอส อาร์ เนี่ยเลเวลจะตันอยู่ที่สามสิบเท่านั้นนะคะ คือคือมันจะขึ้นไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ คือดังนั้นพอเลเวลสามสิบปุ๊บมันตันเนี่ยเราอัพไม่ได้ พวกเด็ดขาดสร้างสรรค์อัธยาศัยปฏิบัติมันจะไม่เพิ่มขึ้นแหละ มันเพิ่มขึ้นไม่ได้ พอมันเพิ่มขึ้นไม่ได้ปุ๊บเราก็จะผ่านด่านไม่ได้ด้วยนะคะ เนื่องจากคะแนนมันก็อยู่ที่เดิมอะทุกคน เออไอพวกนี้เราก็ยังต้องใช้ผ่านด่านอยู่จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการต่อมาของพี่ไอก็คือพี่ไอจะอัพดาวมิตรภาพนะคะ เพราะว่าดาวมิตรภาพเนี่ยมันจะหาของพวกนี้ได้จากด่านทั่วไป อันนี้ทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ พี่ไอแนะนำเลยถ้าเกิดว่าเราผ่านด่านมาเยอะๆแหละ มาถึงบทที่ห้าบทที่หกอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถหาของพวกนี้ได้อยู่แล้วนะคะ ก็ ส่วนตัวพี่ไอนะ พี่ไอก็จะเข้ามา ครั้งแรก พี่ไอก็จะเข้ามาจิ้มที่นี่เลย แล้วไปด่านทั่วไป แล้วก็ไปเล่นด่านทั่วไปเนี่ยซ้ำ ซ้ำๆกันนะคะ จนได้จี้ครบตามที่เราต้องการนะ ก็คือนอกเหนือจากเราจะได้จี้แล้ว เรายังได้เลเวลเพิ่มอัปเกรดตัวเราด้วย แล้วก็สามารถเอามาอัปเกรดมิตรภาพตัวอื่นๆได้ด้วยนึกออกไหมคะ คือเราเล่นครั้งเดียวแต่เราได้หลายอย่าง คือเราไม่ใช่เล่นแบบมั่วๆนึกออกไหม คือถ้าเราเล่นทั้งหมด เล่นเฉลี่ยกันเลยเนี่ย เราก็จะได้อาจจะได้จี้ไม่ครบไม่เร็ว อาจจะได้แต่ว่าอาจจะได้ช้า พี่ไอก็จะเน้นไปที่ด่านที่มีจี้เลย แล้วก็เล่นให้ครบเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วอ่ะ <laughs> อย่างที่พี่ไอว่าว่ามันจะได้เลเวล อี เอ็กซ์ พี ของเราด้วย แล้วก็จะได้มาอัพดาวมิตรภาพด้วยนะคะ ก็คือ มันจะไม่ตันอ่ะทุกคน เพราะถ้าเราเล่นแล้วเลเวลเราอัพก็จริง แต่ว่าเลเวลของการ์ดเราไม่อัพเนี่ย มันก็ผ่านด่านไม่ได้อยู่ดีนะคะ ต่อมานะคะ ก็คืออัพพัฒนามิตรภาพนี่ คืออัพดาวเนี่ยคือขั้นสุดแล้วใช่ไหม แต่พัฒนามิตรภาพคือสุดกว่า เพราะมันจะบวกทุกอย่างทุกด้านเลยนะคะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ อย่างที่เห็น แล้วก็ทำให้เลเวลเราอ่ะไม่ตันด้วยนะคะ คือเลเวลเราก็จะไปเพิ่มได้ถึง ห้าสิบ เลย แต่ของพวกนี้เนี่ยจะได้จากด่านขั้นสูงหรือว่าด่านผู้กล้ามั้งใช่ไหม ด่านผู้กล้านะคะ คืออันเนี้ยต้องระดับประมาณหนึ่งอ่ะ น้องๆอาจจะต้องผ่านด่านที่เจ็ด บทที่เจ็ด หรือบทที่แปดก่อนไม่แน่ใจนะคะ ว่าด่านผู้กล้าจะเปิดเมื่อไหร่ ก็คือด่านขั้นสูงพวกเนี้ยจะเล่นค่อนข้างยากแล้วเนี่ย แต่ว่าพี่ไอก็ต้องเก็บนะคะ วันละ คือด่านขั้นสูงพวกเนี้ยมันจะจำกัดในการเล่นต่อวันด้วยนะคะ ก็คือด่านละสามครั้งอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น เอ่อ ปกติถ้าพี่ไอเข้ามานะ พี่ไอก็จะเข้าไปที่ด่านขั้นสูงก่อนเลย เพราะว่ามันเล่นได้แค่สามครั้งอยู่แล้วนะคะ โอเคต่อมา อันนี้การ์ดเนี่ย พี่ไออยากจะให้น้องๆทำความเข้าใจก่อนว่า อย่าเพิ่งไปเลือกอัพแบบ อุ๊ย ฉันเมนลูเซียน ฉันจะอัพแต่ลูเซียน อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะคะ มันบ่ได้นะคะ อย่างนั้นเราจะผ่านด่านบ่ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ให้น้องๆดูก่อนว่า แต่ละการ์ดเนี่ยเขาก็จะมีกรอบสีที่ต่างกันนะคะ กรอบสีเนี่ยแสดงถึงความสามารถลักษณะพิเศษของเขานะคะ อย่างเช่นการ์ดของน้องกวินดาวรัตนาเนี่ย เขาเป็นสีชมพู แสดงว่าเขามีคะแนนค่าอัธยาศัยที่สูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เว- เวลาอัพนะ ให้เราเลือกสามการ์ดที่แบบเป็น เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ อะไรเลยนะคะ แล้วก็อัพพวกเนี่ยค่ะ ไอ้กรอบสีให้มันต่างกัน ให้มันหลากหลาย คือเราอย่าให้เป็นกรอบชมพูทั้งหมดอะ นึกออกไหม คะแนนสูงอะ ก็อย่าให้มันไปสูงที่ความอัธยาศัยอย่างเดียว ให้มันไปสูงที่อื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นเนี่ย มีปฏิบัติให้ ให้การ์ดหนึ่งมีปฏิบัติ มี เอ่อ สร้างสรรค์อะไรแบบนี้ค่ะ มันคละๆกันไป เพราะว่าคะแนนที่จะใช้ผ่านด่านในแต่ละด่านเนี่ย มันใช้บางทีมันใช้สอง keyword ขึ้นไปอะนะคะ เราก็ต้องใช้คะแนนที่มันหลากหลายนิดนึงนะคะ คือบางคนเลือกอัพมากเลย อัพแต่ main ตัวเองนี่มัน มันยากนะคะ แล้วก็นะคะ อีกอย่างนึงก็คือ quest ประจำวันนะ แนะนำให้ออกมาเล่นกันเถอะนะคะ พี่น้องชาวไทย ก็คือ <laughs> มันได้นอกเหนือ มันได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะคะ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย คือทำ ไอเวลขึ้นทุกวันทุกวันได้เนี่ย เพราะว่า quest ประจำวันเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ สามสิบเก้า แล้วอ่ะ ก็เวลละวันอ่ะ เพราะว่าเล่น quest ประจำวันเลยนะคะ คือมันได้เยอะมากจริงๆ แนะนำให้เล่นนะคะ และนี่ที่น้องๆถามมาพอดีเลย มันไปเชื่อมโยงกับตัว quest ประจำวันนะคะ ก็คือ เอ่อ น้องถามว่าพวกไอ้มือถือกับไทม์ไลน์อะไรพวกเนี้ย มันเขาส่งให้เรายังไง หรือว่าเราส่งให้ตัวละครได้ยังไง พี่อาจจะบอกว่าถึงแม้มันจะมีฟิลเตอร์นี้มา มันจะมี เอ่อ ระบบนี้เข้ามานะคะ มันก็ไม่ได้ปล่อยให้เราฟรีขนาดนั้น คือเราอ่ะจะต้องทำให้ค่าประสบการณ์ของเรากับตัวละครทั้งสี่เนี่ย มันเพิ่มขึ้นก่อน พอเพิ่มขึ้นก่อนปุ๊บ เขาก็จะมีแบบมาให้เราเล่นเองนะคะ ว่าเราจะคุย เราจะได้คุยกับตัวละครตัวไหน หรือว่าเราจะได้ไทม์ไลน์ของตัวละครตัวไหนนะคะ คือมันไม่ได้ฟรีขนาดนั้นนะนะ ก็คืออีก แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการเล่น quest ประจำวันนี่แหละ จนได้เห็นไอ้ดาวดาวนี่เห็นไหมคะ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ เนี่ย คือมันจะสะสมดาวและมันจะเอาไปเพิ่มตรงนี้นะคะ active ประจำสัปดาห์เห็นไหมเอ่ย พอครบเนี่ยเราก็จะได้ไทม์ไลน์ได้ข้อความจากตัวละครนะคะ อันนี้แหละก็คือหนึ่งในหนึ่งอย่างที่เราจะได้คุยกับตัวละครนะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยสนุกมากๆนะคะ พี่ไอก็เล่นเนี่ยเล่นให้เก็บให้ครบนะคะ คือถ้าเล่น active ประจำวันอะยังไง active ประจำสัปดาห์เราก็ได้อยู่แล้วนะคะ เล่นเลยไม่ยากเลยนะคะ ทำได้ง่ายๆ ต่อมาเป็นเรื่องยิบย่อย <laughs> ที่น้องๆถามมาเหมือนกันก็คือ กดรับหัวใจยังไงคะ หัวใจเนี่ยมันจะอยู่ที่กล่องจดหมายนะคะ ด้านขวานี้คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ด้านบนขวานะคะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ หัวใจจากเพื่อนที่เขาส่งมาให้เรานะคะ เราก็คลิกรับทีเดียวเลยนะคะ ตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการส่งหัวใจไปที่เพื่อนของฉันนะคะ ก็คือนี่หลังชื่อเพื่อนอ่ะ ก็จะมีให้แจกหัวใจอยู่ เราก็กดแจกได้นะคะ สำหรับน้อง <laughs> น้องคนหนึ่งที่ยังไม่มีเพื่อนนะ โอเค เพิ่มเพื่อนนะคะ น้องๆ ดูด้านบนนี้นะคะ ตรงคำว่ารู้จักเพื่อนใหม่ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย หน้าแรกนะคะ เขาก็จะมีเพื่อนที่แนะนำให้กับเรานะคะ จากระบบ เราสามารถกดสมัครแล้วเดี๋ยวรอเขารับนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มเพื่อนกับเขาเองอัตโนมัตินะคะ โดยการถ้าเขากดรับนะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือคำขอ คำขอนี่คือคำขอที่คนอื่นอ่ะขอเราเข้ามา เราก็มากดยอมรับได้ตรงนี้นะคะ ง่ายๆเห็นไหมคะ แค่เรายังไม่ชินกับเขาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ให้น้องๆเข้าบ่อยๆนะคะ เข้าทุกวันก็ยิ่งดีนะคะ นี่คือวิธีการเล่นแบบพี่ไอนะคะ คือแบบพี่ไอเนี่ยก็คือต้องเข้าสม่ำเสมอจริงๆนะคะ เข้าทุกวัน เข้ามาเล่น quest ประจำวัน เข้ามา อัปเดต เอ่อ มิตรภาพนะคะ อัพดาว อัปเกรดมิตรภาพ อัพตัวละครนะคะ แล้วก็ไล่ไปเก็บมงกุฎในแต่ละด่านให้ครบนะคะ ต่อมาสุดท้ายก็คือเข้ามารับกำลังนะคะ เพื่อเอาไป เล่นด่านใหม่ๆนะคะ ก็คือประมาณนี้แหละ พี่ไอก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้ แต่ว่ามันนั่นแหละ ถ้าคนไม่ชอบจริงๆอ่ะ มันจะรู้สึกเบื่อไง ก็จะแบบเข้ามาแล้วแบบ อ่า ต้องเล่นเดิมๆอีกแล้วนะคะ ก็เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่เราเล่นมาประมาณสักประมาณหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรายังสนุกกับการทำแบบนี้อยู่นะ เรายังสนุกกับการที่เข้ามาฟาร์มเล่นซ้ำๆอย่างนี้อยู่นะ ก็เหมาะนะคะ แต่สำหรับใครที่เริ่มเล่นแล้วรู้สึกแบบ เออ น่าเบื่อจังอันเนี้ย พี่ไอคิดว่าไม่เหมาะแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าเกมนี้ต้องใช้ความอดทนสักหน่อยนะ โอเค วันนี้พี่ไอไปก่อนนะคะสำหรับใครที่อยากเพิ่มเพื่อนก็ ไอ ดี ตามนี้เลยนะคะ พี่ไอเพิ่มเพื่อนคือเพิ่มเพื่อนพี่ไอมาเนี่ยพี่ไอรับหมดนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ได้อัปเดตนานกว่า สาม วัน แล้วมันขึ้นแจ้งเตือนในเกมเนี่ย พี่ไอขออนุญาตลบออกนะ เนื่องจากคนเพิ่มเพื่อนพี่ไอมาตลอดนะคะ ก็อยากจะรับให้ได้ทุกคนเนาะ ขออนุญาตหมุนเวียนแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร เอ่อ อยากเพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามาได้เลยนะคะ อัพ แค่อัปเดตทุกวันพี่ไอก็รับแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ไอเข้าทุกวันเลย ก็เข้าไปเช็คทุกวันอยู่แล้วนะคะ อ้อ นี่สำหรับใครที่อยากเปิดเสียงญี่ปุ่นนะ เห็นเสียงพากย์ตรงนี้ไหม นี่นะคะ พอกดปุ๊บมันจะมาอังกฤษ กดอีกทีปุ๊บมันจะไปญี่ปุ่น มาญี่ปุ่นสิจ๊ะ อ่า นี่เห็นไหม แล้วก็อย่าลืม พอเราเปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นแล้วเราอย่าลืมโหลดเสียงญี่ปุ่นตรงนี้ด้วยนะคะ มันก็จะแหลกๆนิดนึงนะ ถ้าเกิดเรากดเพิ่ม <laughs> โหลดเสียง โอเค เดี๋ยววันนี้พี่ไอขอตัวไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม อยากจะให้พี่ไออธิบายแบบละเอียดกว่านี้ ละเอียดละเอียดละเอียดนะคะ ในมุมมองในการเล่นของพี่ไอก็ติชมเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าคือถ้าละเอียดเนี่ย พี่ไอนั่งจดตัวเลขแล้วนะ <laughs> อันนี้เรื่องจริง เรื่องจริงเลยนะ คือพี่ไอนั่งจดตัวเลขเลยว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันมีค่าพลังอะไรเท่าไหร่ แล้วก็หักลบอะไรกันยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันยังละเอียดไม่พอยังไม่หนำใจก็บอกพี่ไอละกัน เดี๋ยวพี่ไอจะทำคลิปต่อไปให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ไปเล่นกับผู้ชายก่อนละ บ๊ายบาย เว้ย